ชายคนนี้ได้เข้าไปผจญภัยในอาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งยังร้างได้ไม่นานนัก เนื่องจากยังคงมีสภาพที่ดี และเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็ยังอยู่เต็มอาคารไปหมด แต่จังหวะที่กำลังเดินสำรวจไปทั่วๆ ชายหนุ่มก็ได้เห็นรูปร่างสีดำยืนนิ่งอยู่ตรงโถงทางเดิน ต่อมาสิ่งนั้นก็ได้หันหน้าแล้วมองมาที่เขา ซึ่งชายคนนี้ก็หวาดกลัวจนร้องเสียงหลง รูปร่างสีดำดังกล่าว ค่อยๆเดินเข้ามาหาชายคนนี้ช้าๆ จากนั้นชายหนุ่มก็ต้องเจอกับเรื่องสุดสยอง เมื่อหัวของสิ่งนั้นได้ร่วงลงมาอยู่ที่กลางลำตัว ซึ่งคนปกติจะทำอะไรแบบนั้นคงไม่ได้ เขาจึงกรีดให้หนึ่งรอบ แล้วรีบใส่เกียร์หมาออกมาทันที พิพิธภัณฑ์ผีสิงในนอตติงแฮมขึ้นชื่อในเรื่องเหตุการณ์อาถรรพ์เนื่องจากมันมักจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นคนเห็นผีลอยไปมา หรือเหตุการณ์โพลเตอร์ไกส์ที่มักจะเกิดขึ้นจนพนักงานเองก็ยังกลัว วันนี้กลิฟและสตีเฟนจึงจะเข้าไปยังสถานที่ดังกล่าว โดยทั้งสองจะแยกกันไปตามจุดต่างๆ หนึ่งคือสตีเฟนจะอยู่ในห้องนี้ที่มีหุ่นประหลาดถูกมัดไว้อยู่บนเตียงจากนั้นก็ได้ยินเสียงพูดของอะไรบางอย่าง ดังออกมาจากเครื่องมือสื่อสารของเขา ซึ่งเขาคิดว่าคงเป็นเสียงของวิญญาณที่อยู่ในห้องนี้ ตัดมาที่กิฟในช่วงเวลาเดียวกัน เขาเองก็เจอเหตุการณ์เหมือนกับสตีเฟน เพราะเขาได้พูดคุยกับวิญญาณเช่นกัน ดูเหมือนว่าเสียงวิญญาณนั้นจะดังออกมาจากเจ้าหุ่นตัวนี้ที่ตั้งอยู่ในห้องใต้ดิน หลังจากนั้นทั้งสองก็ตกลงกันว่าจะลองสลับที่กันดู
I can't leave.
What's your name?
Michelle.
And then obviously we can...
Who is he?
Well, this is Stephen, he's my best friend. He's upstairs.
ในส่วนของห้องใต้ดิน ชายคนนี้ได้พบกับถุงบางอย่าง เขาคิดว่าเป็นถุงที่ใส่เถ้ากระดูกของคนตาย แล้วก็เขียนชื่อกำกับเอาไว้ด้วยว่าโรส สักพักก็มีเสียงพูดดังขึ้นมาว่าโรส ถึงตอนนี้สตีเฟนก็รู้เลย ว่าตนเองได้เจอดีเข้าให้แล้ว
Hold on.
Rose. Ooh.
I'm sure Griff said he got the name Rose. It's quite interesting.
การสำรวจผ่านไปอีกหลายสิบนาที และตอนนี้พวกเขาก็ได้มาอยู่รวมกัน ที่หน้าตู้โชว์กล่องดิบบิ๊กบ็อกจังหวะนั้นก็ได้มีเงาดำที่มีรูปร่างเหมือนกับคนลอยผ่านไป พวกเขาเชื่อว่านั่นเป็นเพียงแค่เงาของคนที่เดินผ่าน แต่เวลาต่อมา ทั้งหมดก็ได้ยินเสียงฝีเท้าปริศนาเดินอยู่ในนี้ ทั้งๆที่พวกเขาก็มองไม่เห็นอะไรเลย จึงทำให้เชื่อกันแล้ว ว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีผีสิงอยู่จริง ๆ ก็เล่นมีของอาถรรพ์อยู่มากมายสักขนาดนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าที่นี่น่าสนใจมาก เคยคิดบ้างไหมว่าถ้าคุณมีพรายแบบในคลิปกฎแห่งความหลอน หรือมีสแตนแบบในการ์ตูนโจโจ้แล้วมันจะเป็นอย่างไรบ้าง อย่างเช่นตัวอย่างในคลิปนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าพลังงานนั้นจะออกมาช่วยชายคนนี้ ในยามที่เขากำลังตกอยู่ในอันตรายมากที่สุด โดยในขณะที่เขากำลังเดินไปตามถนนในยามวิกาลจู่ๆโจรที่เดินตามมาด้านหลัง ก็พรวดพราดเข้าไปหาชายหนุ่ม และพยายามจะกระชากกระเป๋าเป้ของเขาไป ทั้งคู่เกิดการปะทะกันอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะมีบางสิ่ง ปรากฏตัวออกมาจากร่างของชายผู้เสียหาย โดยสิ่งนั้นได้โผล่ออกมา และโจมตีใส่โจรดังกล่าว จนเขาต้องผงะถอยหลังออกไป โจรเองก็คงจะแปลกใจ และเริ่มไม่แน่ใจในการวิ่งราวครั้งนี้แล้ว ว่ามันจะปลอดภัยและแฮปปี้แบบที่เขาคิดหรือไม่ จึงได้หันหลังและวิ่งหนีไปในที่สุด ในวิดีโอนี้ ชายหนุ่มได้ไปสำรวจโรงเรียนร้างแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่า Central Academy ซึ่งสร้างขึ้นในปีคศ 1940 แต่สุดท้ายก็ปิดตัวลงไปเพราะขาดทุนหนัก เมื่อคริสตัดสินใจที่จะเข้าไปข้างใน ระหว่างนั้นเขาก็ได้เห็นบางสิ่ง ที่เป็นเหมือนหัวของคนชะโงกออกมา แต่เมื่อได้เข้าไปดูใกล้ๆ สิ่งนั้นก็ได้หลบหายไปแล้ว คริสยังคงสำรวจไปเรื่อยในความมืด ระหว่างที่เขากำลังเดินอยู่ สังเกตที่บานประตูให้ดีนะครับ ว่าจะมีเงาดำโผล่ออกมา และดูเหมือนว่าเงาดำนั้น จะกำลังจ้องมองมาที่ชายคนนี้ด้วย แต่สักพักสิ่งนั้นก็ได้วิ่งหายไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งการเคลื่อนไหวต่างๆ ดูยังไงก็ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน คริสเองตอนนั้นไม่ทันสังเกตเห็นเงาที่ว่านี้ และยังคงทำการสำรวจต่อไปของเขา จนเมื่อจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงของตกดังขึ้นจากชั้นบน โดยเสียงนั้นเริ่มจะเข้ามาใกล้ตัวของเขามากขึ้นเรื่อยๆ เขาเห็นว่าท่าจะวิกฤตแล้ว จึงต้องรีบหนีออกมาก่อนจะเกิดอะไรขึ้นกับตนเอง หญิงสาวคนนี้ทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก มีบ้างบางครั้งที่ต้องกลับดึก อย่างเช่นที่คุณจะเห็นในคลิปนี้ คืนนั้นขณะที่เธอกำลังเดินทางจะกลับบ้าน เธอก็เริ่มได้ยินเสียงคนที่ใส่รองเท้าส้นสูงกำลังเดินอยู่ใกล้ๆ เลี้ยวไปที่ซอยหนึ่งก็มองเห็นว่า มีใครบางคนกำลังเดินอยู่ที่ถนนตรงสามแยก ผู้หญิงคนนั้นตัวใหญ่แต่เก้งก้างกำลังทำท่าทำทางการเดินที่ดูแปลกพิลึกอีกทั้งรูปร่างก็ดูประหลาดตามาก พอใครคนนั้นได้หันหน้ามา เธอก็ต้องถึงกับกรีดร้อง เพราะมั่นใจแล้วว่านั่นต้องเป็นผีอย่างแน่นอน ละสายตาไปเพียงแป๊บเดียว แล้วกลับไปมองที่นั่นอีกครั้ง ผีตนนั้นก็ได้หายตัวไปแล้ว ซึ่งเธอก็เกิดอาการสงสัยจึงได้เดินไปตรวจสอบในพื้นที่ดังกล่าว แต่แล้วหญิงสาวก็ต้องขวัญแหกอีกรอบ เพราะตอนนี้มีผีตัวเดิม ได้มาปรากฏตัวที่ข้างหน้าของเธออย่างจัมป์สแกร์ เห็นแบบนั้นก็กรี๊ดหนักกว่าเดิม แล้วรีบวิ่งหนีไปจากมันในทันที ชายคนนี้อยากจะลองดี โดยการซื้อกล่องดิบบิ๊กบ็อกมาจากอินเทอร์เน็ตแต่ด้วยความกลัวที่จะเจออาถรรพ์เขาไม่อยากจะเปิดกล่องนี้ในบ้าน จึงได้ขับรถไปยังบ้านร้างแห่งหนึ่งเพื่อจะเปิดมัน ซึ่งถือว่าเขารอบคอบมากเลยนะครับ โดยเขาได้ชวนเพื่อนๆมาร่วมประสบการณ์นี้ด้วย เมื่อมาถึงยังบ้านหลังดังกล่าว พวกเขาก็ทำการขีดรูปดาว5แฉก เนื่องจากเชื่อกันว่าการทำแบบนี้จะช่วยปกป้องพวกเขาจากอาถรรพ์ของกล่องต้องคำสาปได้ จากนั้นชายคนนี้ก็เริ่มทำการแกะมันทันที ระหว่างที่กำลังใช้มีดงัดแงะ เขาก็ได้ยินเสียงของอะไรบางอย่าง จึงได้หยุดชะงักไป
That's real weird. Did you hear something?
เมื่อหยุดฟังแล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่ม ชายหนุ่มจึงได้เปิดกล่องต่อไป ซึ่งเอาจริงมันก็เปิดยากนะครับ จนเขาต้องใช้เลื่อยมาตัดมันออก พอเปิดได้แล้ว ก็พบว่ามีขนของสัตว์บางชนิดอยู่ในกล่อง พวกเขาเดาว่าสิ่งนั้นน่าจะเป็นขนนก จากนั้นชายคนนี้ก็ได้เทสิ่งที่อยู่ในกล่องลงไปบนดาวห้าแฉก ซึ่งมันทำให้พวกเขาแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะในนี้มีหลายสิ่งอยู่เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพของครอบครัวหนึ่ง กระดูก หรือแม้แต่ขนของอะไรบางอย่าง
I will. Do you want me to touch it?
Oh, that's so creepy.
What sort of feather's that then?
I don't know, but
Wow. What the hell?
What is that? Oh my god, that's a bell.
ต่อมาชายหนุ่มก็ได้ติดต่อสื่อสารกับวิญญาณที่อยู่ในกล่อง และได้มีเสียงพูดของใครบางคนดังขึ้นมา สร้างความประหลาดใจให้กับทั้งหมดในตอนนี้ ระหว่างนั้นเสียงของอะไรบางอย่างก็ดังขึ้น ทำให้ทุกคนเกิดอาการตกใจ แต่เมื่อทุกอย่างกลับมาปกติ พวกเขาก็ได้กลับไปสื่อสารกับวิญญาณใหม่อีกรอบ ขณะนี้เอง รูปครอบครัวที่อยู่ในมือของชายคนนี้ ก็สามารถขยับได้เองอย่างน่าประหลาด
Don't run.
ทั้งหมดคุยกันต่อว่าจะเอายังไง จนสุดท้ายชายหนุ่มก็ได้ยื่นรูปให้กับเพื่อนของเขาไป ไม่แน่ใจว่าไม่กล้าถือต่อหรือยังไงนะครับ หลังจากนั้นเพียงไม่นาน ชายคนนี้ก็สังเกตเห็นว่า เพื่อนของเขาเริ่มมีอาการแปลกไป เพราะเขาแน่นิ่งไม่ยอมขยับ ไม่พูดไม่จาเหมือนก่อนหน้านี้ เมื่อคนที่เหลือเห็นเข้าแบบนั้น ก็รีบวิ่งแจ้นเข้าไปช่วยเหลือเขาในทันที น่าแปลกใจที่ว่าเมื่อเขาได้จับรูปปุ๊บ ก็มีอาการเหมือนโดนผีเข้าปั๊บ หรือว่านี่อาจจะเป็นคำสาปของกล่องดิบบิ๊กบ็อกก็ไม่ทราบนะครับ
Can I just say a fit? No. Shit.
Josh, Josh!
ผู้หญิงคนนี้อยู่บ้านเพียงคนเดียว แต่แล้วในคืนนั้น เธอก็ดันเห็นใครบางคนอยู่ในบ้านกับเธอด้วย ซึ่งเธอคิดว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่ จึงได้หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไว้เป็นหลักฐาน โดยใครคนนั้นอยู่ในชุดคลุมสีน้ำเงิน ได้นั่งอยู่ในบ้านของหญิงสาว จากนั้นก็ได้ลุกขึ้น แล้วค่อยๆเดินไปข้างหน้า เธอคนนี้ก็ใจแข็ง มากพอที่จะเดินตามใครคนนั้นไป แล้วเพียงครู่เดียว ผ้าคลุมก็ได้หลุดลงมา แต่ที่น่าแปลกใจเลยก็คือ ไม่มีใครอยู่ใต้ผ้าคลุมผืนนั้นเลย ข้างในนั้นมีแต่เพียงความว่างเปล่า ซึ่งทำให้หญิงสาวคนนั้นช็อก เพราะรู้ได้แล้วว่าตนเองกำลังโดนผีหลอก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ